วัชพืชคืออะไร ทำไมคนปลูกต้นไม้ต้องรู้จัก เพื่อนๆเคยสังเกตกันไหมครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจปลูกอะไรก็ตาม จะผัก สวนดอกไม้ หรือผลไม้ มักจะมีต้นแปลกหน้าโผล่มาเสมอ นั่นแหละคือวัชพืช วัชพืชคือพืชที่ขึ้นเองโดยไม่ได้ตั้งใจ เราไม่ได้ปลูก แต่มันก็ยังงอก มักโตเร็ว รากลึก แย่งทั้งน้ำ แสง และอาหารจากต้นที่เราตั้งใจปลูกอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งมองว่ามันเป็นศัตรูไปซะหมด เพราะความจริงแล้ววัชพืชก็คือครูเงียบๆของธรรมชาติ บางชนิดช่วยบอกคุณภาพดิน เช่น ถ้าดินแห้งแข็งจะเจอยากขึ้น ทนแล้ง หลายชนิดช่วยคลุมดินลดการชะล้าง และบางชนิดยังใช้เป็นปุ๋ยหมักชั้นเยี่ยมได้ด้วย เพราะฉะนั้น คนปลูกต้นไม้ทุกคนต้องรู้จักวัชพืช ไม่ใช่แค่เพื่อจำกัด แต่เพื่อเข้าใจธรรมชาติรอบตัว วัชพืชอาจเป็นตัวป่วนถ้าไม่ควบคุม แต่ก็เป็นผู้ช่วยที่ดีถ้าเราใช้มันอย่างถูกทาง ครั้งหน้าก่อนจะถอนทิ้ง ลองสังเกตดูนะครับ วัชพืชอาจกำลังเล่าความลับของดินให้คุณฟังอยู่ก็ได้ หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดติดตาม กดหัวใจช่อง Leat Grow เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ